สาลินีฉันท์ สิบเอ็ด พราหมณ์ครูรู้สังเกตตนเขตถนัดครัน ราชาวัชชีสันพระจักสู่พินาศสม ยินดีบัดนี้กิจ จะสำริดมนารม เริ่มมาด้วยปรากม และอุตสาหะแห่งตน ให้ลองตีกลองนัด ประชุมขัตติมณฑล เชิญซึ่งสัมสากล กษัตริย์สู่สภาคาร วัชชีภูมิพ้องสดับกรองกระหึ่มคาน ทุกไทยไปเอาพาน ณกิจเพื่อเสด็จไป